อันนี้ว่ากันถึงโลกธรรมข้อหนึ่งคือในลาภ เป็นอันว่าพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี ไม่ทรงติดอยู่ในลาภ นี่เขาเรียกว่าเป็นป้ายหน้าร้าน ใช่ไหม เอาแค่นี้นะป้ายหน้าร้านนะ เป็นนั้นว่าถ้าเราจะไหว้พระสงฆ์แล้วเราจะบูชาพระสงฆ์ถือว่าองค์ไหนเป็นพระสงฆ์ แต่ในที่นี้เขาบอกให้ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์เท่านั้นนะ พระสงฆ์ทรงเดชที่เรียกว่าสมมติสงฆ์เนี่ยแต่ขืนไหว้คุณก็ซวยไปด้วยไอ้คำว่าไหว้ไหว้ติดเรียกตามระเบียบเขาบวชก่อนเราไหว้นั่นไม่สำคัญ ด้วยการตามนึกถึงที่เรียกว่ายอมรับนับถือเนี่ย ถ้าเราไปยอมรับนับถือแต่เพียงสมมติสงฆ์นะคุณก็เอาดีอะไรไม่ได้ ถ้าพระองค์นั้นตกนรกคุณก็ตกด้วย แต่เขาขึ้นสวรรค์ก็ไม่แน่นักว่าคุณจะขึ้นถ้ามันดีไม่เท่าเขา แปลกใช่ไหม นี่ฉะนั้นเวลาที่จะนึกถึงคุณของพระสงฆ์พระพุทธเจ้าให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์กินข้าวเปลืองข้าว อย่าหาว่าคนแก่คนเฒ่าบวชมาแล้วตาขาวเป็นน้ำข้าวหัวโล้นหัวล้านหรือว่าเออไม่ใช่ไม่ว่าผู้พองนะ ผมก็ล้านเหมือนกันแล้วหัวงอกขาวโพลง จะถือว่าพระองค์นี้เป็นสรณะควรไหว้อันนี้ใช้ไม่ได้ ผมอยากจะแนะนำคุณว่าแม้แต่เด็กหรือว่าเณรตัวเล็กๆอายุตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไป ถ้าว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยคุณไหว้ได้เต็มที่ อย่างนี้นะถึงจะถูก ไม่ใช่มาไหว้ยี่ห้อกันองค์นี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดองค์นี้เป็นเจ้าคณะอำเภอคนนี้เป็นเจ้าคณะตำบล คนนี้เจ้าเป็นเจ้าคณะตรวจการภาคคนนี้เป็นพระครูเจ้าคุณเป็นสมเด็จพระสมเด็จพระสังฆราช ถ้าเราไหว้ด้วยมัญญาติก็ไหว้ได้ แต่ว่าถ้ายอมรับนับถือว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าตามพระบาลีไม่ต้องการแบบนั้น ต้องการแบบเดียวให้ไหว้พระอริยสงฆ์ ถ้าเรานึกถึงพระโสดาบันเราก็เป็นพระโสดาด้วย อนุสตินี้ก็แปลว่านึกตามนึกถึง ถ้าเราตามนึกถึงพระสกิทาคามีอนาคามีหรือพระอรหันต์เราก็เป็นกับท่านด้วย เป็นไม่มากมันก็เป็นน้อยเพื่อไง เป็นน้อยๆมันก็ยังดีดีก็ไม่ได้เป็นเลยมันแปลก ท่านเป็นพระอรหันต์ครบสิบนิ้วเราเป็นอรหันต์มันครึ่งนิ้วก็ยังใช้ได้ก็ยังเป็นนะ มันเป็นกันตรงไหนล่ะวันนี้ผมจะพูดยันอรหัตผลเลย เป็นกันตรงนี้ที่หนึ่งท่านไม่เมาในกาย ท่านยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายของเรานี้ที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ฟังยากจะไปโหงไป จะไปฟังเลยไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ฟังมันแต่เพียงว่าร่างกายของเรานี้ที่เราท่านเรียกว่าขันธ์ห้ามันสบายกว่ากันเยอะ นี่คนที่เขาบรรลุกันนะเขาเอากันง่ายๆแบบนี้นะ เขาไม่หากินยากๆ ไอ้ประเภท ต้มอะไรต้มหอยตัวเล็กๆให้มันโดดกินเนี่ยผมไม่กินอ่ะ ง่ายหอยอะไรเขาขมอะไรนะ เขาแกงให้โดดกินนี่ตั้งแต่เด็กๆแต่ผมไม่กินไอ้ของกินยากไม่ชอบไหนๆจะกินเรากินไม่ง่ายๆนะ จะกินแล้วต้องไปนั่งโดดกันอีกไม่เอา นี่เวลาที่เขาจะปฏิบัติตนให้เข้าถึงเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกันเขาปฏิบัติแบบง่ายๆ และทางสายง่ายๆมันมี ความจริงเป็นพระอรหันต์เป็นไม่เป็นไม่ยากถ้ามีความเข้าใจ อันดับแรกพระพุทธเจ้าให้พิจารณาขันธ์ห้าเราก็รวมขันธ์ห้าเข้ามาเป็นตัวของเราเสีย เมื่อตัวของเราทั้งตัวเนี่ยก็คือขันธ์ห้า ไม่ต้องไปนั่งแยกไปแต่คุณแยกคุณก็จับไม่ถูก รูปรู้แล้วมองเห็น เวทนาไปคลำมันตรงไหน ฮะ เมื่อคลำหาตัวเวทนาไม่ได้ใช่ไหม นี่เวทนาแปลว่าความเสวยอารมณ์มันจะอยู่สัญญาความจำสังขารอารมณ์ที่มาปรุงแต่งใจในด้านความดีและความชั่ว วิญญาณความรู้สึกดีไม่ดีคิดว่าวิญญาณเป็นจิตเป็นจิตไป มั่วตัวก็ไปส่งวิญญาณสมัยนี้เขาเรียกประสาทถูกแล้ว นี่ของทั้งห้าอย่างนี้มันอยู่ตรงไหน มันก็รวมเข้ามาอยู่ในกายเรานั่นเอง นี่เวลาที่เราจะพิจารณาให้ง่ายก็จับกายตัวเดียว ไม่ต้องไปนั่งแยกทำเป็นนักปราชญ์นักเปรตนะ เอาไปแต่คุยเขา ฉันรู้รูปเป็นอย่างนั้นเวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้ แต่ความโลภโมโทสันท่วมหัวเลย ใช่ไหม ถ้ามีความอิจฉาริษยามีความหลงจะเกิดประโยชน์อะไร นี่เอาใจตั้งลงไปให้ตรงถ้ารูปมันพังที่อย่างเดียวอีกสี่อย่างมันเหลือไม่ได้เพราะเป็นนามธรรม เคยพูดกับคุณจรินแล้วเนี่ยถ้าวางแผนการรบต้องทำลายกำลังใหญ่ของข้าศึกใช่ไหม เรามัวไปทำลายอะไรไอ้อะไรหน่วยรัฐเวนเสร็จนะ ไม่สำเร็จ ท่านทำลายกำลังจุดใหญ่ของข้าศึกได้แล้วทำลายกองบัญชาการอสูรใหญ่ได้ไอ้ส่วนย่อยมันก็พังไปด้วยข้อนี้มีประมาณชั้นใด เราจะทำลายขันธ์ห้าก็ทำลายที่รูปเนี่ยพอ ถ้ารูปมันพังเมื่อไรอีกสี่อย่างสามอีกสี่อย่างมันก็พังเมื่อนั้น นี่เวลาที่เราจะทำลายรูปมาทำยังไงแล้วก็นั่งนึกใช้ปัญญาหาความเป็นจริง นั่งดูคิดดูหาความเป็นจริงว่าเราเกิดมาที่แรกแล้วตัวเราเล็กหรือว่าตัวเราใหญ่ ต่อมาเมื่อใหญ่เต็มที่ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าต่อมามันทรุดโทรมได้ไหม และในที่สุดมันตายได้ไหมดูคนที่เขาตายดูคนที่เขาแก่ดูคนที่เขาป่วยเขาเกิดแบบเรา นี่หาต่อไปที่ว่าร่างกายของเราที่ถือว่ามันดีที่สุดเรารักที่สุดเราเราเราทนุถนอมที่สุดก็คือร่างกายของเรา ไอ้สิ่งที่เรารักทนุถนอมที่สุดมันสะอาดและมันสกปรก นี่เวลาเจริญวิปัสสนาเขาต้องใช้สมถะคุม ถ้าไม่ใช้สมถะคุมก็ไหลลงนรกไป ไง ไม่ใช่วิปัสสนาแล้ววิปัสสนอนแล้วเป็นนอนในนรก เพราะว่าถ้าไม่มีสมถะคุมแล้วมันไปไม่ได้ เห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่มันเกิดได้มันก็แก่มันป่วยไข้มันสบายแล้วมันก็ตายไอ้ตัวตายเป็นสมถะ อันนี้พิจารณาไปมันสลายตัวได้เมื่อพิจารณามันตาย ถ้ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาคือสลายตัวเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าพิจารณาเออร่างกายเกิดแล้วก็ตายตายแน่นี่เป็นสมถะต้องคิด มันตัวคล้ายกัน แล้วก็คิดว่าในเมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อมีลมปราณอยู่เพียงใดมีแต่ความทุกข์เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หายอยาก เดี๋ยวก็อยากมีผัวเดี๋ยวก็อยากมีเมียอยากมีลูกเดี๋ยวก็อยากมีหลาน อยากได้เงินเท่านี้อยากได้ทรัพย์เท่าโน้นหาความพอไม่ได้ จนกระทั่งแก่จะตายให้ใจไม่เคยไหวอยู่แล้วยังไม่นึกว่าจะตาย ยังอยากโน่นอยากนี่นี่สภาพของการเกิดมาภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหานี่มันไม่ดี เห็นว่ามันไม่เป็นเรื่องหาตามความเป็นจริงว่าร่างกายเราต้องตายมันต้องพัง เมื่อเราอยู่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงมันเป็นทุกข์ แล้วก็ในเมื่อมันเป็นทุกข์แล้วมันสะอาดแล้วมันสกปรก แล้วก็ดูหาความจริงถ้าหาจริงๆมีปัญญาจริงๆมันไม่ต้องใช้อะไรมากมันของเห็นเห็นอยู่ เราก็รู้ว่ามันสกปรก ตอนนี้ในเมื่อร่างกายของเราสกปรกร่างกายของเราไม่ดีแล้วร่างกายเทวดาที่ไหนมันจะดี ไอ้คนที่เกิดมาในโลกนี้กายของใครมันมีเศษกว่าใคร มีไหมคุณยาย ไม่มี ถ้าเราสกปรกแค่คนเดียวชาวบ้านชาวเมืองสกปรกหมด ไอ้คนไหนที่มันจะสะอาดบอกมันเถอะเวลามันขี้มาเอาให้มันกินขี้ของมันเข้าไป สะอาดแล้วต้องกินได้ ใช่ไหม มันก็ไม่กล้ากินจะว่าแต่ขี้น้ำลายของมันเองเพราะบ้วนจากปากมันก็แตะไม่ได้แล้วจะอวดตัวเป็นผู้พิเศษได้ยังไง นี่หาความไม่ดีของร่างกายให้ปรากฏแล้วมันก็ประกอบไปด้วยทุกข์ วางร่างกายเสียได้ที่เรียกว่าเตสังวูปสโมสุโข เป็นอันว่าเห็นว่าร่างกายเป็นโทษอันเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์นี่พระอรหันต์ทั้งหลายพิจารณาร่างกายแบบนี้ ทีนี้ตอนที่ท่านพระพิจารณาว่าร่างกายเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์เราไม่สามารถจะบังคับร่างกายได้ร่างกายตกอยู่ในอำนาจของกฎธรรมดา ไม่ยอมฟังใครไม่ยอมเชื่อถือใครใครจะทัดทานแบบไหนร่างกายมันจะแก่มันก็ต้องแก่ <coughs> ไปจ้างให้มันไม่แก่ราคาเท่าไหร่มันก็ไม่ยอม ร่างกายเวลามันจะป่วยไอ้ป่วยเนี่ยเป็นอำนาจกฎของกรรมคือปาณาติบาต จะไปบังคับแบบไหนป้องกันแบบไหนมันก็ไม่เลิกป่วย มันเลิกไม่ได้ห้ามมันไม่ได้ อย่าไปอวดดีมันเลยหมอตายมานับไม่ถ้วนแล้ว <coughs> ไอ้หมอนี่นะคุยดีนักว่าฉันรักษาโรคเก่งแต่ตัวหมอเองก็ดันตายซะได้ คุณจรินเคยเห็นหมอตายไหมวะ แต่ความจริงหมอไม่ตายนะไอ้คนเป็นหมอมันตายเฮ้ยใช่ไหม หมออยู่ที่ใบประกาศและปริญญาบัตรนี่เป็นอย่างนี้ นี่มันเป็นกฎของกรรมเราบังคับไม่ได้ ในเมื่อถ้าเราจะเกิดต่อไปอีกมันก็เป็นแบบนี้ มันเข้าทำนองว่าอีบ้านหลังเนี่ยเรามานั่งอยู่มันมีทั้งหนาวจัดมีทั้งร้อนจัดมีมดก็มากยุงก็มาก แล้วมีขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้คนเหม็นคลุ้งทนไม่ไหว ถ้าเราออกไปจากบ้านนี้แล้วเราจะกลับเข้ามาใหม่เราก็ซวยเต็มทีใช่ไหม ไม่เป็นเรื่องเพราะนั้นว่าโง่เต็มที ก็เป็นอนุว่าแต่เห็นว่าบ้านหลังนี้มันไม่ดีแบบนั้นเราก็ไม่อยากกลับ นี่ใจของพระอรหันต์ท่านเป็นยังไง ในเมื่อเห็นว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ท่านถือว่าธรรมดาของมัน ทนอยู่กับมันชั่วคราวมันพังเมื่อไรเราก็ไปเมื่อนั้นสบายมีความสุขเมื่อนั้น <coughs> มันป่วยไข้ไม่สบายมันหิวมันก็หายก็ถือว่าเออเรื่องธรรมดาของมันขันธ์ห้ามันต้องการแบบนั้นนี่ เราอาศัยมันเป็นเรือเป็นรถ <coughs> แบบรถยนต์ที่เรานั่ง ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันเผาอุปกรณ์ต่างๆมันไม่ครบถ้วนมันก็ไปไม่ได้ ตอนนี้เราจะถือว่ารถนี่เป็นเราเป็นของเราก็ไม่ได้ถ้ารถเป็นตัวเราแล้วเราเป็นตัวรถก็เสร็จ นี่ไม่ใช่รถไม่ใช่เรา แต่ว่าเราอาศัยมันเป็นพาหนะเคลื่อนไปเวลามันต้องการน้ำมันก็หาน้ำมันให้มัน มันมันเผามันต้องการน้ำมันเครื่องก็หาน้ำมันเครื่องให้มันอุปกรณ์ส่วนใดสึกหรอพอจะเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน เรื่องบูรณะได้ก็บูรณะให้เป็นไปตามนั้นแต่เราไม่เคยคิดเลยว่ารถนี่เป็นเรา ใช่ไหมคุณจริน คุณวิชัยก็มีรถเคยคิดว่ารถเป็นตัวคุณหรือเปล่า ไม่เคยนะนั่นถูก นี่ร่างกายก็มันเรานี่มันไม่ใช่เรา มันก็มีสภาพเหมือนรถเป็นที่เฉพาะอะไรเราอาศัยชั่วคราวผมเคยพูดแล้วว่าเราคืออธิสมานกาย เป็นกายที่เข้ามาสิงอยู่ในกายเนื้ออาศัยกายเนื้อเป็นเรือนร่างอาศัยชั่วคราว แต่กายนี้เนื้อมันพังเมื่อไรเราก็ไปเมื่อนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่หมดกิเลสยังยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่ด้วยอำนาจของอุปาทาน เราก็ต้องเกิดใหม่ ในแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ นี่เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ก็ทุกข์เกิดในนรกก็ทุกข์เป็นเปรตก็ทุกข์เป็นอสุรกายอสุรกายก็ทุกข์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรหมไปพักทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งหมดบุญวาสนาบารมีโดดลงมาใหม่มาทุกข์ใหม่ นี่เป็นอันว่าเราไม่ปลอดภัย เราไม่เอาแล้วเลิก ไอ้ของทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีเราเลิก เราไม่คบร่างกายสักอย่างเดียวอย่างอื่นมันตัดขาดไปหมด เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ชื่อว่าเราเคารพในเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ชื่อว่าสังโยคสองตัวตัดพร้อมกัน คือสกายทิฏฐิและวิจิกิจฉาวิจิกิจฉาความมาสงสัย คนที่บอกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังโมบโลภโมโทสันอยู่ชื่อว่าสงสัย ไม่สงสัยแต่ลิ้นเท่านั้น พูดออกมาได้ว่าไม่สงสัย แต่ว่าตัวเองยังมีความโลภความโกรธความหลงนี่ไม่สงสัยแน่ไม่เชื่อเลย โอ้ ไม่ใช่สงสัยนะไม่เชื่อเลย พระพุทธเจ้าบอกโลภไม่ดีรักไม่ดี โกรธไม่ดีหลงไม่ดี ก็ฉันจะรักของฉันนี่ก็จะว่าไง ฉันอยากได้ของฉันนี่ฉันอยากจะโกรธอยากจะฆ่าคนโน้นอยากจะตีคนนี้อยากจะอิจฉาคนนั้น ไอ้นี่ก็ของฉันไอ้นี่ก็ไอ้โน่นก็ของฉันโน่นก็ของฉันไอ้แกจะว่าไม่ใช่ของฉันยังไง แล้วก็ปากบอกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเนื้อแท้ของหัวใจไม่เคยเชื่ออะไรเลย นี่ เราดูกันไม่ผิด สำหรับพระสงฆ์จริงๆที่เราควรจะบูชาจะตามนึกถึงก็ต้องเป็นพระที่ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือเพราะท่านเองท่านแน่ใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของท่านแน่เวลาท่านตายแล้วท่านแบกไปสวรรค์ไปนรกไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งไปนิพพาน พระอรหันต์ทุกท่านที่ไปนิพพานไม่มีใครแบกร่างกายไปเลย ท่านโยนทิ้งหมดไม่ใช่ของท่านแล้วท่านไม่มีอะไรไว้ด้วย ไอ้ความรักความอะไรในร่างกายนิดหนึ่งไม่มีในอารมณ์ของพระอรหันต์ แต่ขณะที่ทรงกายอยู่ที่จิตสบายได้ก็ถือว่ามันเรื่องธรรมดาอะไรเกิดมาก็ธรรมดาของมันเดี๋ยวเราก็ไป เป็นอันว่านี่เราตัดสกายทิฏฐิได้ตัวหนึ่ง และก็วิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าในตัวหนึ่ง ถ้าต่อมาได้เราเมื่อเราทราบว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในไม่ช้าเราต้องไปจากมัน ในเมื่อมันพังพังมาอายุเท่าไรก็ช่างมันคิดว่ามันจะต้องพังอยู่ทุกเวลา ทำยังไงถ้าไปจากมันแล้วถ้าพลาดท่าแล้วก็ลงนรกก็สิ ความจริงลงนรกก็สบายดีนะ นั่น ถ้าว่าสบายหมูหมาไม่มีประกาศที่นั่นมุงมึงไม่ต้องกลางยุงไม่กิน มันจะเข้าไปยังไงไฟลุกคึบๆนะคุณจริน แต่ผมไม่ไปคุณไปก็ไป เนี่ย <laughs> เกาหัวแม่ <laughs> เกาหัวล้านเลย นะบอกให้ไปก็ไปเกาหัวล้านแกรกแกรกแกรก นี่เราก็เกรงจะลงนรกเราจะทำไงขั้นแรกตั้งท่าตั้งกำแพงกันนรกไปก่อนนี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วนี่ ว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วถ้าเราไปจากมันถ้าเราไม่ดีเราก็ไปอบายภูมิ อันดับแรกเราก็ตั้งท่ากันอบายภูมิด้วยการรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนนี่สำหรับฆราวาสนะ ถ้าพระหรือเณรรักษาเฉพาะศีลห้าแล้วคุณอเวจีเป็นที่ไปแน่ พระหรือเณรเนี่ยรักษาแค่ศีลห้าแล้วลงอเวจีดิ่งไม่ต้องห่วง แต่ว่าพระสมัยนี้ผมว่าศีลสองมันยังไม่ค่อยมีเลยนะ ดีไม่ดีห้าตัวมันไม่มีสักตัว นี่เคยเจอเยอะ ไม่รู้มันบวชกันยังไงช่างมัน มีนรกที่จะได้ไม่ว่าง พอพระนี่รับปฏิบัติแค่ศีลห้าไม่ได้ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ยกแค่เจ็ดเหลือสองร้อยยี่สิบ ไอ้ที่ยกเนี่ยผมไม่ได้ยกเองเพราะอีกเจ็ดไม่มีอะไรทำวางเป็นมาตรฐานไว้เป็นเครื่องพิจารณา อันนี้อาบัติทุกข้อคุณจะเข้าใจว่ามันไม่บาปอาบัติทุกจุดพาลงนรกทั้งหมดเพราะว่าเราเป็นปูชนียบุคคลปฏิบัติเท่าเขาไม่ได้ ต้องสูงกว่าเขา นี่ถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วก็นอนตีพุงสบาย เรื่องนรกนายไม่มีทางเกิดในนรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเป็นอสุรกายก็ตาม สี่อย่างนี้ไม่มีสำหรับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์ นี่เป็นอันว่าเราตัดสังโยชน์ในสามอย่างเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี ไม่ยากยากเลย ยากยากไหมคุณยาริน ผมไม่เห็นยากเลยพระโสดาบันนี่ ท่านก็เรียกว่าชาวบ้านชั้นดีนั่นเอง ยังมีความอยากรวย ทำให้เกิดรวยได้ค้าขายทำนารวยได้แต่ไม่โกงเขาไม่เป็นโทษทางศีล ยังมีความรักยังมีผัวมีเมียแต่ไม่ละเมิดศีล ใช่ไหม ยังมีความโกรธแต่ไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร ยังมีความหลงยังยึดถือของทรัพย์สินทั้งหลายแต่ว่าถ้าตายแล้วรู้สึกว่าเรื่องธรรมดา เป็นธรรมดาก็ยังมีความหลงอยู่แต่ว่ามีศีลคุ้มครองไม่ไปอบายภูมิ นี่มาเป็นพระโสดาบันแล้วถ้าอารมณ์ของเรายังอ่อนก็เจ็ดชาติถ้าไม่พบพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าเป็นไปพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ของเราดีขนาดกลางก็สามชาติถึงพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ละเอียดที่สุดก็หนึ่งชาติเกิดใหม่เป็นมนุษย์หนึ่งชาติปณิพพาน นี่พูดถึงว่าไม่ตายไปแล้วไปเกิดใหม่ไม่พบพระอรหันต์หรือว่าไม่พบพระพุทธเจ้านะ แต่คนที่เป็นพระโสดาบันถ้าไปพบพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีเกิดใหม่ฟังเทศครั้งเดียวเป็นอรหันต์เลย นี่เป็นพระสกิทาคามีก็เหมือนกันเลื่อนไปอีกนิด ก็มีอารมณ์จิตเสมอกันมีความโลภเบาบางมีความโกรธเบาบางลงมีความหลงเบาบางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโสดาบันนี่ยังแต่งงานมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าธรรมดาของชาวบ้านนั่นเองแต่ว่าพระเราเป็นพระโสดาบันจะย่องสึกไปมีเมียไม่ได้นะถ้าก่อนสึกถ้าสึกได้ เขาบอกพระโสดาบันมีเมียได้เพราะได้พระโสดาบันหาเมียเลย เสร็จ ลงอเวจีแล้ว อย่างพระญี่ปุ่น สมัยสงครามเขาบอกให้พระไทยเราไปฉันข้าวพระเขาในโรงไทยเขาบอกถ้ามีเมียให้เอาเมียไปด้วย พระเราพระของเราเสียท่าพระญี่ปุ่นหาเมียไปไม่ได้ นี่ใช้ไม่ได้นะแต่พระสงฆ์นี่โดยมากถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วไม่มีใครสึก นี่ถ้าชาวบ้านเป็นพระโสดาบันก็ยังครองเรือนตามปกติแต่ไม่ละเมิดในศีลห้า ท่านี้ก็คุ้มอบายภูมิได้ อันนี้เราก็มาพิจารณาร่างกายเรื่อยๆไปความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสกปรกด้วยอำนาจสกายทิฏฐิ กายคตานุสติ หรือว่าพิจารณาเทียบกับอสุภกรรมฐาน เทียบกับความเป็นจริงของร่างกายว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกแล้วก็ไม่มีการทรงตัว นี่เห็นว่าร่างกายมันไม่ทรงตัวด้วยแล้วความสกปรกมีด้วยคือเทียบกับคนตายมันเน่าขึ้นมามันเละขึ้นมา แต่เมื่อดูอาการสามสิบสองภายในมันเต็มไปด้วยความสกปรก ของที่อยู่ข้างในไหลมานอกจากอุจจาระปัสสาวะเป็นต้นเราก็รังเกียจยังเหงื่อใครนี่เราก็รังเกียจ ความเบื่อหน่ายในความสกปรกของร่างกายเกิดขึ้นก็เกิดนิพพิทาญาณ ตัดกามราคะสิ้นไปว่าเราจะไปรักใครทำไมทุกคนสกปรกเหมือนกัน เห็นว่าร่างกายของคนทุกคนแม้แต่ร่างกายของเรามันสกปรกไอ้ความยินดีในร่างกายของคนอื่นมันก็ไม่มี นี่เวลาเขาจะบูชาความดีตามนึกถึงพระสงฆ์เขานึกถึงคุณธรรมแบบนี้นะ นี่เรานึกถึงคุณธรรมของพระสงฆ์เรานึกตามแบบนี้ไม่ใช่ไปนึกตามว่าโอ้หลวงพ่อองค์นั้นหัวล้าน หลวงพ่อนี่หัวงอกนะ หลวงพ่อนั้นหลังโกงหลวงพ่อนี้ผึ่งผายใช้ไม่ได้ติดเนื้อติดหนังใช้ไม่ได้ ต้องไปติดคุณธรรมที่เขาละ นี่เขาละได้กามราคะได้แล้วความรู้สึกในเพศไม่มี ต่อมาก็อาศัยเมตตาจิตที่ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราจะไปโกรธเขาทำไม ไอ้คนที่ทำความชั่วความจริงไม่ได้ตั้งใจจะชั่วคิดว่ามันดีจึงได้ทำแต่ว่าทำเพราะหลงผิดจิตไม่มีเจตนาร้ายเลยให้เมตตาที่เราไม่โกรธมัน ละกามราคะกับปฏิฆะพระอำนาจเมตตาบารมีเข้ามาท่วมทับแบบนี้ เห็นว่าร่างกายของเรามันไปไม่รอดจะไปโกรธเขาทำไมคิดควบมันเข้าไปก็เป็นพระอนาคามี นี่เวลาที่เราจะบูชาพระอนาคามีก็ต้องบูชาแบบนี้ บูชาเห็นโทษของร่างกายร่างกายสกปรกความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสไม่มีความหมาย ไอ้รูปของใครเสียงของใครมันจะพิเศษพิโสไม่เหม็นไม่เมีย จะนั่งโกรธนั่งคิดฆ่าฟันเขาเพื่อประโยชน์อะไรไม่เกิดประโยชน์มันมีแต่โทษมีแต่ความทุกข์ คนเราทุกคนต้องการดีที่ทำดีไม่ได้ก็เพราะความเข้าใจผิดเพราะอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานมันสอนไอ้ความชั่วมันสอนใจ เขายังทำอย่างนั้นความโกรธมันก็ไม่เกิดให้อภัยเราคิดว่าไอ้เจ้านี่มันบ้าบ้าบอๆไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาเป็นอนุหมดเรื่องกันไปความโกรธไม่มีอย่างนี้เป็นพระอนาคามี พระอนาคามีนี่ถ้าตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีเกิดเป็นพรหมก็ดีไม่ลง บำเพ็ญตนเป็นพระอรหันต์บนนั้นเลยผมไม่เห็นยากนะคุณจะเห็นยากไหม ยากไม่ยาก ผมพูดให้ฟังไม่ยาก ในการปฏิบัติยากไม่ยากผมไม่รู้ ผมพูดไม่ยากนะ ตอนนี้มาด้านอรหันต์นี่ของง่ายมันหนักอยู่แค่พระโสดาบันกับพระอนาคามีแต่ความจริงหนักจริงๆแค่พระโสดาบัน สำคัญถ้าเราขึ้นหัวหาดได้แหละคุณเอ้ยยกพลขึ้นบกอ่ะเคยซ้อมไม่ใช่เลย เคยซ้อมหลายยกพลขึ้นบกอ่ะ ไม่ได้ฝึกอ่ะทหารขี้หมาแล้วไม่ได้ฝึกยกพลขึ้นบก อ๋อ ไม่ใช่นาวิกโยธินนี่นะเออแต่ผมเป็นพวกนาวิกโยธินแต่ผมไม่ใช่อ่ะ ผมเป็นเหล่าอื่นแต่ไม่ต้องไปไปกับมันมันยกพลขึ้นบกก็ต้องไปกับมัน นี่ผมชำนาญที่พูดบ่อยๆถ้าเหยียบหัวหาดได้พอตีพังเลยใช่ไหม ว่าเหยียบหัวหาดได้ไม่เป็นไรยึดหัวหาดได้แล้วก็บุกได้นี่เราอีตอนที่จะขึ้นหัวหาดนี่มันจะยิงพังอ่ะดิใช่ไหม <laughs> มันจะลอยจมน้ำจมท่าไปตรงนี้สำคัญ นี่การหนักที่สุดก็หนักตรงนี้เราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ตรงนี้กวดให้หนักสังโยคสามนี่คุณมันเรื่องเล็กๆได้กวดจริงๆไม่เท่าไหร่ อันนี้ตอนที่เป็นพระอนาคามีแล้วโหเบาตัววิ่งเลย เรียกว่าเราไปเกิดที่ไหนก็ตามไม่มีถอยหลังลงมาเป็นอรหันต์เลยแสดงว่าเก็บเล็กเก็บน้อยเท่านั้นเองจากอนาคามีเนี่ย ความจริงตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคานี่อยู่ในเกณฑ์หนักแต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันได้แล้วนะ ท่านบอกว่าควรนั่งในที่เดียวนั่นแหละให้เป็นอรหัตผลเลย แต่ว่าถ้าเป็นอรหันต์ไม่ได้ก็ทรงความสุขนั้นไว้ไม่ช้าก็จะได้อรหันต์ ไอ้นี่จริง เป็นเรื่องจริงเลยคุณคุณไม่เชื่อคุณลองดู แล้วถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณก็ไปถามพระพุทธเจ้า ถ้าพระพุทธเจ้าหาท่านไม่ได้คุณก็ไปถามพระพุทธรูป ถ้าพระพุทธรูปตอบไม่ตอบนั่งยิ้มยิ้มแสดงผมพูดถูกใช้ได้ ไม่มีใครค้านเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าคุณไม่ถามผู้อื่นไม่ได้ นี่ตอนนี้เป็นอนาคามีแล้วเราต้องปฏิบัติตามท่านนะแต่นี่ความเป็นอรหันต์นี่ของง่าย เราเห็นว่ารูปฌานไม่ใช่ของใหญ่โตเกินไปเป็นเพียงพื้นฐานเพื่อเข้าถึงสมาธิและเป็นกำลังวิปัสสนาญาณ ไม่หลงว่ารูปฌานเป็นของวิเศษเพราะตอนนี้ท่านก็ไม่หลงอยู่แล้ว นี่ข้อเจ็ดก็ได้อรูปฌานก็เห็นว่าอรูปฌานไม่ใช่ของวิเศษเกินไปยังเป็นปัจจัยให้เกิด หรือเป็นสะพานให้เข้าถึงวิปัสสนาญาณเราไม่หลงในอรูปฌาน แล้วก็ข้อที่แปดมานะเราไม่ถือตัวถือตนว่าเราเท่าเขาเราเลวกว่าเขาเราดีกว่าเขาเห็นว่าสัตว์และคนทั้งหมด เกิดมาได้เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด เมื่อทรงกายอยู่เต็มไปด้วยความทุกข์เหมือนกันไม่ถือตัวเลิก ในเรื่องการถือตัว เราอาจจะเล่นกับหมาคุยกับหมาหยอกกับหมากับแมวแล้วก็ได้ใช่ไหม สบายสบายถือหมูหมาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นพวกเดียวกับเรา เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน นี่บรรดาพระอรหันต์เขาทำได้สบายๆนะ แล้วข้อสุดท้ายตัดความโง่คือฉันทะที่เขาเรียกอวิชชาเนี่ย ความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ไม่มี ไม่ต้องการ ราคะเห็นว่าโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกพรหมโลกก็ดีสวยสดงดงามไม่มี โลกทั้งสามนี้เราไม่พึงปรารถนา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานแล้วก็มีอารมณ์สบาย แม้แต่ยังไม่ตายจิตก็ความสุขฉะนั้นเวลาที่เราจะบูชาพระสงฆ์ นึกถึงความดีของพระสงฆ์ ไม่จะไปนึกถึงตาลงนั้นหลวงปู่องค์นี้พระครูองค์นั้นเจ้าคุณองค์นี้สมเด็จองค์นั้นดังนี้ลงนรกหมด ก็ไอ้พวกนั้นมันติดเป็นมหาปรริญญาเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จมันจะไปไหนมันก็ลงนรกไป เพราะเขาไม่มีกันในพุทธศาสนานั้นมันโลกธรรมเขาไม่ใช่ เขาใช้อย่างเดียวคือความบริสุทธิ์การเยเข้าถึงความเป็นอรหันต์วโสดาสกิทาคาถึงความเป็นพระต้องตามสังโยชน์สิบประการ นี่หากว่าท่านทั้งหลายต้องการนึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ก็พิจารณาตามสังโยชน์สิบประการ สังโยชน์สิบประการมีที่ไหนในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานมีครบแล้วเนี่ยไปนั่งอ่านก็แล้วกัน แต่ก็นั่งไล่เบี้ยมันทุกวัน ว่าสามตัวต้นเนี่ยชาตินี้ทั้งชาติก็ต้องฟาดให้แหลก ได้อยู่มือให้ได้ใช่ไหม แต่คุณตั้งใจแบบนั้นเนี่ยผมจะขีดวงไว้เลย อย่างเร็วที่สุดไม่เกินเจ็ดเดือน ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ ไปนั่งดูสังโยคสามมันมีอะไรบ้างมันไม่เห็นมีอะไรของง่ายๆไอ้การที่จะตัดสกายทิฏฐิในสังโยคสามมันนิดเดียวอ่ะนึกว่าเราตายแน่แก่แน่ป่วยแน่ เท่านี้เอง เวลาป่วยถือว่าเรื่องธรรมดาแต่ก็มันก็เจ็บเมื่อป่วยไม่ใช่อรหันต์ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่เป็นพระโสดาบันเป็นธรรมดา วิจิกิจฉาเราไม่สงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าก็เราเชื่อเราเกิดแล้วจะตายพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นมันก็ไม่สงสัยไม่ต้องไปนั่งอะไรเบียบหรอก แล้วข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งเราถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ว่าตายจากชาตินี้แล้วไปนิพพานแน่ไม่กลับมามนุษย์แล้วก็พยายามรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าเป็นฆราวาส ถ้าเป็นเณรรักษาศีลสิบให้บริสุทธิ์ถ้าเป็นพระระวังศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้บริสุทธิ์ แค่นี้ก็เป็นพระโสดาบันได้ผมไม่เห็นได้ยากอะไร ของง่ายๆอะไรเขาบอกเวลาว่าหมดแล้วนี่ผมก็จบกันพอดีนี่หมด